นั่นแหละถ้าดำเนินตามตามทางที่บอกนี่ ก็ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะ มันใช้เวลาไม่นานก็บอกแล้วว่าใช้เวลาไม่นานมันทางตรง มันไม่อ้อมไม่ค้อม
หลวงพ่อก็บอกว่าง่ายไปก็ไม่เชื่อ
เออนั่นเขาไม่เชื่อมันเขาว่าง่ายไปจะไว้ขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่มีใครเชื่อหรอกโยม
จะไว้ขนาดนั้นมันยากกระตาย
เออนั่นแหละเขาโอ้ยมัน ขี้โม้ขี้คุยมันเออมันไม่ใช่แล้วมันขี้คุยใครมัน
มันยากมันยากกระตาย ใครก็ทำยากกระตาย
มันไม่มีใครเชื่อหรอกเพราะมันง่ายเกินไปเพราะเขาชอบวิธียากเขาไม่ชอบวิธีง่ายใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอกหลวงพ่อ
อืม
เขาสอนวิธี
นั่นแหละคนคนมันพอไม่ไม่ได้มาทำวิธีนี้ก็ไม่เชื่อแล้ว
ไม่ก็ก็ก็เรียนวิชาวิธียาก
นะก็นั่นแหละแล้วก็ทีนี้มันมีวิธียากมันเคยทำมาอย่างนั้นจนเคยชินพอมาเจอวิธีง่ายก็ว่าไม่ไม่ใช่แล้ว
คือว่า
อืม
ตามหนังสือตามอะไรอะไรเงี้ยมันคืออย่างยากหมดเลย
อืม ก็นั่นแหละ
มันคืออย่างยาก
ก็ก็ก็ไปทางยากอ่ะ
อ่า
ก็ทางทางที่มันไม่ยากมันมีเนี่ยเนี่ยวิธีก็เนี่ยก็เนี่ยคิดดูแต่ก็ยากมาทำมาสามสิบกว่าปีก็ใช้วิธียากนั่นแหละ
ว่าอาจารย์ก็ทำอย่างยากก็ท่านก็สอน
อืม อืม
ก็สอนนะคะหลวงพ่อสอนแบบ แบบยาก
เออไอแต่นี่มามามารู้วิธีนี้แล้วก็เลยไม่เอาวิธียากมาสอนก็บอกแล้วไม่ไม่กลัวจะเสียเปรียบใครหรอก
ค่ะ
อ่าไม่เอาคืนว่างั้นเถอะไม่เอาคืนใครไม่ไม่กลัวใครจะเสียเปรียบใครเพราะเออเรา โง่มานานแล้วเราช้าเสียเวลามานานแล้วก็ไม่อยากคนให้คนอื่นมาเสียเวลาอย่างเราเนี่ย อืม อันไหนที่มันง่ายเราก็เอามาสอนอันไหนที่มันยากเราก็เก็บไว้ก่อนมันไปได้แต่มันยากนั่นก็บอกแล้วว่ามันไปได้หมดทุกทางหนทางที่จะไปมันมีหลายเส้นทาง นะให้มันอยู่ในทางมรรคเนี่ยอยู่ในกายในจิตเนี่ยมันไปได้หมดนั่นแหละขอให้มันรู้อยู่ที่กายที่จิตมันไปได้หมด แต่ทีนี้จะรู้ด้วยวิธีไหนนั่นอีกแบบหนึ่งจะบริกรรมมาแล้วมาพิจารณากายก็รู้ได้ หรือจะเอาลมเข้าออกอะไรมาก็มารู้ได้เหมือนกันนะแต่จะรู้สึกตัวไปไงก็รู้ได้ นะมันมีหลายวิธีแล้วแต่คนจะเลือก แล้วแต่ถนัดไม่ต้องค้านกันว่าวิธี นั่นถูกวิธีนี้ผิดเนี่ยไม่ต้องค้านกันมันไปได้หมดนั่นแหละทุกวิธีถ้ามีสติไปในกายสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันไปได้หมดไม่ต้องไป โต้ไปแย้งกันว่าวิธีนั้นถูกวิธีนี้ผิด ถ้ามีสติไปในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันไปได้หมดนั่นแหละเพราะมันไม่ได้ออกนอกกายนอกจิตเนี่ยสติปัฏฐานสี่ท่าน ชี้มาที่กายที่จิตแล้วมันจะผิดตรงไหนอันนี้ก็รู้อยู่ที่กายที่จิตมาตลอดเนี่ย อ่าพอรู้ เห็นกายตามความเป็นจริงมันก็เข้าไปหาจิตนะ ใช่ไหมล่ะก็รู้สึกตัวไปเนี่ยมันคือสมถะเนี่ยรู้สึกตัวไปทั้งวันเนี่ยคือสมถะ นะพอไปเห็นจิตเห็นเห็นมันคิดเนี่ยมันคือวิปัสสนา อ่ามันก็อันเดียวกันนั่นแหละมันก็ไปเห็นจิตนะก็ก็จบแล้ว มันต้องพิจารณาที่ไหนก็มันก็เกิดแต่ความคิดเห็นจิตแล้วมันก็คิดไม่ได้เห็นไหมคิดไปก็รู้ทันดับคิดทันดับเนี่ยต้องพิจารณาหรืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย อสุภะเนี่ยต้องพิจารณาหรือก็ไม่ใช่จิตนี้แล้วไปหลงอ่ะก็ทันจิตมันคิดแล้วเนี่ย จะไปพิจารณาอะไรมันก็เกิดจากความคิดเนี่ยไปเกิดราคะโทสะก็เกิดจากความคิดเนี่ย มันเกิดจากอะไรอ่ะ กายพวกนั้นเขารู้ว่าเขาเป็นราคะโทสะอะไรเหรอใครไปเป็นคนไปหลงอ่ะ ก็ไม่ใช่จิตอันนี้แล้วไปหลงอ่ะ ก็แก้ก็ต้องแก้ที่จิต แต่มันไปดูจิตทีเดียวไม่ได้มันต้องสาวจาก นี่ไปรู้กายตามความเป็นจริงแล้วมันจึงถึงจะเข้าไปหาจิต ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องไปตามขั้นตอนของมัน มันใช่ไปจะไปรัดเลยขึ้นต้นไม้มันก็ต้องขึ้นตามตั้งแต่โคนมันขึ้นไปก่อน อันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องไต่ตั้งแต่ระดับอนุบาลขึ้นไปเนี่ย การฝึกสติรู้ตัวนี่แหละคือสมถะ อ่ามันก็เหมือนบริกรรมพุทโธนั่งหลับตาเนี่ยนะเขาเรียกมันก็สมถะเนี่ยรู้สึกตัวไปนี้เป็นสมถะ แล้วก็พับเนี่ยมันพอมันเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วไปถัดเห็นความคิดทันความคิดเห็นมันคิด นะก็แค่นั้นมันก็ดูแต่จ่ออยู่ที่เดียวเนี่ยทีนี้ ก็เนี่ยจะนั่งหลับตาอย่างนี้พิจารณากายมันก็เข้ามาหาจิตเอาแล้วอันไหนจะช้าจะไวกว่ากันเอาให้ท้าให้ทำเลยเอามาสองคนแล้วก็ลองทำคนละวิธีแล้วใครจะไปถึงก่อน เอางี้ดีกว่า อันนี้มันไม่ไปหลงจิตความสงบไม่ไปหลงนิมิต ไม่ไปหลงจิตผู้รู้ พอมันรู้ดูตลอดเนี่ยมันรู้ตลอดตั้งแต่รู้สึกตัวมันรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมมันรู้แล้วมันจะไปหลงตรงไหน จนเข้าไปหาจิตมันก็รู้เนี่ย ทันความคิดอยู่ตลอดคิดอะไรมาก็รู้เนี่ยมันหลงตรงไหนเอามีแต่ความหลงมันหมดไปเนี่ย อ่าความโง่หายไปความฉลาดเข้ามาแทนที่ความหลงหมดไปความรู้มาแทนที่เหมือนกัน มันใช้เวลานานเหรอเอาลองดูก็ได้ทำไม่เชื่อเอาสองคนมาทำคนวิวิแล้ววิธีที่ว่าเนี่ยเอา คนหนึ่งบริกรรมพุทโธแล้วพิจารณากายคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกตัวไปแบบนี้ใครจะไปถึงก่อนเอาลองดู ลองดูก็ได้เอา เห็นไหมล่ะ อันนี้มันทำมาหมดรีบหมดลายแล้วเหมือนกันจนจะตายทิ้งเอา ใครมันก็เป็นอย่างนั้นมาทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครละ แต่ทีนี้เรามารู้วิธีอย่างนี้แล้วเราจึงจะไปทำอย่างวิธีนั้นอยู่หรือก็ไม่ได้ ไปดูถูกวิธีนั้นก็บอกแล้วไปได้หลายทางก็บอกแล้วเนี่ยเพื่อไม่ได้ไปขัดไปแย้งวิธีไหนเลย ที่พูดไปนี่คือไม่ได้ขัดแย้งไปถึงได้หมดเหมือนกัน แต่จะช้าจะไวมันกันแล้วแต่นะ แต่ไปได้หมดถ้าไปเดินตามทางมรรคของพระพุทธเจ้าไปได้หมดเลยอยู่ที่กายที่จิตมีสติรู้อยู่ที่กายที่จิตสติปัฏฐานสี่ไปได้หมด บริกรรมพุทโธมาก็ต้องมาอยู่ที่เนี่ยไม่ให้มันออกไปจากข้างนอกใช่ไหมให้มันอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ย จนมันรวมแล้วก็ไปพิจารณากายใช่ไหม ก็ใช้ความคิดเนี่ยพิจารณาไปเอา เนี่ยกว่าจะรู้กายกายเนี่ยตามความเป็นจริง จนวางกายได้แล้วเข้าไปหาจิตใช้เวลาเท่าไหร่ อ้าวลองดูว่าใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปี พอไปเข้าไปเห็นจิตแล้วเนี่ยเอาเหลือแต่ผู้รู้ก็ไปติดผู้รู้อีก หลงผู้รู้อยู่นั่นนะคอยรักษาผู้รู้ ไม่อยากให้อะไรมันกระทบกระเทือนรักษาอยู่ตรงนั้นเห็นไหมไปไหนก็ไปไม่เป็นทีนี้เอา อันนี้มันไม่เป็นแบบนั้นอ พอเราเดินไปเนี่ยเห็นไหมฝึกสติรู้ตัวไปเนี่ย สติมันก็มีแล้วทีนี้สมาธิความตั้งมั่นมันก็เกิดขึ้น พอเสร็จความตั้งมั่นมันเกิดขึ้นมันก็เห็นความคิดเห็นมันคิด เห็นมันคิดเห็นมันโกรธเนี่ยเวลาโกรธขึ้นมาก็เห็นมันโกรธแต่ก่อนเราโกรธนะมันไม่เห็นว่ามันโกรธแบบนี้ไม่เห็นว่ามันคิดแบบนี้ เนี่ยมันเกิดจากความคิดเนี่ยที่ไปเป็น เกิดชอบเกิดชังเกิดราคะโทสะก็เกิดจากความคิดเนี่ยเพราะเราไม่ทันความคิดเนี่ยเพราะเราไปความความคิด แล้วแล้วแล้วมันจะต้องพิจารณาทำไมล่ะทีนี้เอา ก็ราคะมันเกิดจากความคิดเนี่ยก็เราไม่ไปปรุงให้มันต่อนะมันก็คิดมาเอาก็ไม่ไปมันก็ดับเนี่ยมันจะไปเกิดราคะได้ยังไง ถ้าเราใช้ความคิดอยู่อย่างนั้น เอาอสุภะมาข่มแล้วเมื่อไหร่เอา แล้วมันไม่ขาดถึงถึงจะรู้กายตามเป็นจริงเข้ามาหาจิตอีกก็เหมือนกันก็อยู่เข้ามาหาจิตเนี่ย รู้กายเคลื่อนไหวไปมาแล้วสติตั้งมั่นก็ไปเห็นจิตเห็นมันคิด มันมันผิดกันตรงไหนก็อยู่สติอยู่ในกายในสติปัฏฐานสี่ ท่านก็บอกแล้วเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี มันถูกมันผิดตรงไหนล่ะ ก็อยู่ในกายก็ไปดูก็ได้เนี่ยท่านก็อ่านมาสติปัฏฐานสี่กันก็ถูกหมดนี่ ก็สติไปในกายเนี่ย ไปในจิตเนี่ยเอาก็มีแต่รูปกับนามกายกับจิตเนี่ย
ของหลวงพ่อ เห็นรู้ความคิดก่อนหมายความว่าเห็นความคิด
เออมันมันต้องมีสติฝึกสติรู้ตัวทั้งวันอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับไปก่อนจนมันช่ำชองจนสติมันตั้งมั่นแล้วมันเป็นสมาธิ
ที่มันหัดที่โยมหัดมัน
อ่า
ความคิดอ่ะมันอยู่ที่มันนั่นหลังสุดเพราะว่าอันนี้ยากสุด
อ่า อ่า
มันเป็นเรื่องยากสุดที่ว่าจะ
การนั่นแหละมันมันหลงหลายที่หลายอย่างก็บอกแล้วว่าให้สองคนมาทำแข่งกันดูเอาคนหนึ่งหนึ่งบริกรรมพุทโธและพิจารณากายคนหนึ่งมีสติรู้ตัวไปเนี่ยใครจะไปเข้าถึงผู้รู้ก่อนเอา
อันเนี้ยคือ
อืม
อันเนี้ยมันยากสุดที่จะที่ที่จะวางความคิดอ่ะ
นั่นเห็นไหมล่ะ เออ
ยากสุดทั้งหมดเลย
เออ
ยากสุดนี่ของหลวงพ่อก็เห็นความคิดซะก่อนแล้วก็เลยง่าย
เนี่ย เอา ก็ฝึกกายสติรู้ตัวไปเนี่ยเห็นไหมรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเนี่ยเป็นอาจินเป็นกิจวัตรประจำวันเลยเนี่ย
โยม ของ
พอสติไปอย่างนี้ไปมันก็สะสมไปสะสมไปมันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมา พอจิตตั้งมั่นขึ้นมามันก็เห็นความคิดเห็นมันคิดเห็นมันโกรธเห็นมันทำนู่นทำนี่เห็นมันล้างถ้วยล้างจานเห็นมันเห็นไหม ก็มีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นี่
ค่ะ
มันก็เป็นผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ขึ้นมาเป็นผู้ดูกับสิ่งที่ถูกรู้นี่ แล้วมันจะไปหลงยังไงก็ดูมันทั้งวันนั้นมันจะไปหลงยังไงก็รู้อยู่เนี่ยเอามันคิดมากูก็รู้มึงโกรธกูก็รู้ ใช่ไหมล่ะมึงไม่พอใจกูก็รู้มึงหงุดหงิดกูก็รู้ มึงเกิดราคะกูก็รู้มึงโทสะมากูก็รู้อ่ามันหลงตรงไหนก็มีแต่ความหลงมันหายไปน่ะความรู้มาแทนที่น่ะกิเลสก็บางไปแล้วน่ะ มันจนเป็นมหาสติเอามหาสติปัฏฐานสี่ท่านก็บอกแล้ว อ่ามันจะไปผิดตรงไหน มันก็ละกิเลสเกิดมหาสติปัฏฐานสี่เนี่ยแล้วมันรู้อยู่ที่กายเนี่ยที่จิตเนี่ยมันจะไม่ได้ออกนอกกายนอกจิตเนี่ยคำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดก็ชี้มาที่กายที่จิต มันท่านไม่ได้ชี้ให้ออกไปข้างนอกไป จับผิดคนนู้นไปเพ่งโทษคนนี้นะ มันท่านไม่ได้สอนมันก็ชี้มาที่กายที่จิตนี่หมดเลยคำสอนของท่านไม่ได้ชี้ไปไหน นี่ก็มีสติปัฏฐานสี่ก็ชี้สติไปในกายมันจะ มันจะไม่รู้ไม่เห็นได้ไงเอาก็ดูตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับทุกวันน่ะมันไม่เห็นเหรอ อ่าอันนั้นมันดูตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับได้ไหมล่ะ ฮะ กว่าจะ สงบบริกรรมกว่าจะกว่าจะสงบและกว่าจะไป มาพิจารณากายกว่าจะเห็นกายตามเป็นจริงเนี่ยเอาวางกายได้เข้ามาหาจิตมาหาผู้รู้อีกอ่ะ ใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้มันไม่นานนี่เอาก็ฝึกทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับเนี่ยเอา รู้สึกตัวอยู่งั้น เดี๋ยวมันก็เข้าไปเห็นความคิดแล้วมันจะ เป็นสมาธิขึ้นมาจิตตั้งมั่นขึ้นมาก็เป็นเนี่ยอะไรผ่านมาก็รู้แล้วอารมณ์ไม่พอใจมาก็รู้เห็นหมด พอใจไม่พอใจมาก็เห็นหมด มันก็ทำมาปรุงแต่งมันไปปรุงแต่งต่อเห็นไม่เห็นน้ำกระดับเนี่ยไม่ไปกับมันรู้ทันทุกขณะจิตเนี่ย จนเป็นมหาสติก็คิดดูเอา จนมันไม่ไม่ได้ไปบังคับมันมันทำงานเองทั้งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ จนเป็นทุกอาการเกิดขึ้นมาเนี่ยเฉยบ้าง บางทีก็อาการเฉยบางทีก็อาการว่าง บางทีก็เอ๊ะมันเหมือนเหมือนไม่ภาวนาไม่เป็นเหมือนไม่ไปหน้ามาหลัง อ่าเนี่ยมันก็เป็นล้วนเป็นอาการเนี่ยเขาเรียกว่าอาการเนี่ยแต่ก่อนมันมีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้มีผู้ดูกับสิ่งที่ถูกดูแต่ก่อนนะ อันนี้มันไปเห็นเป็นอาการทีนี้ อาการ สุขอาการทุกข์อาการเฉยอาการว่างอาการพอใจไม่พอใจมันจะเห็นเป็นอาการเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ยต้องพิจารณาอ๋ออันนี้จังไหมล่ะ ทุกขังมันไม่เที่ยงต้องว่าไหม อนัตตาไม่ใช่ตัวตนต้องไปว่าก็เขาเกิดดับเนี่ยเรียนรู้อยู่ทั้งวันมันแสดงให้ดูทั้งวันแสดงสดๆให้เราดูเลยต่อหน้าต่อเนี่ยเอา ก็มันแสดงแล้วเกิดดับเนี่ยไปคิดมารู้ทันกระดับคิดมารู้ทันกระดับพอใจไม่พอใจรู้ทันมาดับไปโกรธมารู้ทันดับ ไม่รู้ว่าอารมณ์อะไรผ่านมาดับหมดเนี่ยมันเป็นมหาสติมันทำงานเองเห็นไหม อ่ามันก็เนี่ยมันก็เป็นเอง ใครบังคับให้มันเป็นนะ ใครบังคับมันได้มันเป็นให้กูวันนี้พรุ่งนี้นะ กูเบื่อมามาแล้วกูทุกข์เพราะมึงมานานแล้วมึงรีบเป็นมันบังคับได้เลย มันเป็นเองนะหน้าที่ของเขาเขาจะเป็นของเขาเองใครไปบังคับก็ได้ เขาเป็นธรรมชาติเขาจะเป็นก็เป็นของเขาเขาโดยหลักธรรมชาติไม่มีใครไปข่มขู่ไป บังคับขู่เข็นให้เขาเป็นได้ เป็นธรรมชาติที่เขาจะเป็นของเขาเอง เนี่ยเป็นธรรมชาติ ถ้าเราไปฝืนธรรมชาติอยากให้เป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียกฝืนธรรมชาติเข้าไปแทรกแซง มันก็ทุกข์ทันทีแล้วก็มันมันก็ไม่เป็นให้อีกก็ทุกข์โดยใช่เหตุนะ นี่อันนี้หน้าที่เขาจะเป็นของเขาเอง เรามีแต่ทำเหตุแล้วผลมันจะเกิดเองใช่ไหม เนี่ยใครบังคับได้ก็รู้ตามธรรมชาติที่เขาเป็น อย่าเข้าไปแทรกไปแซงอย่าเข้าไปยุ่งกับเขา ธรรมชาติที่เขาจะเป็นของเขาเองอันนั้น ไม่มีใครไปบังคับให้เขาเป็นได้ ยิ่งอยากเป็นยิ่งไม่เป็น ก็ยิ่งทุกข์เพิ่มทุกข์เข้าไปอีกสมุทัย นะความอยากตัวตนเข้าไปเต็มร้อยนะ นี่มันต้องอยากมันเป็นก็เรื่องของคุณคุณไม่เป็นก็เรื่องของคุณ เรามีหน้าที่รู้เฉยๆอ่ะมึงจะเป็นไงก็รู้คุณรู้เฉยๆอย่างเดียว อ่าเนี่ยเขาไม่ไม่แทรกแซงเนี่ยเขาเรียกไม่แทรกแซงรู้เฉยๆคือไม่ไปแทรกแซงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เขาเรียกแทรกแซงนั่นฝืนธรรมชาติ นั่นเขาเรียกฝืนธรรมชาติถ้าไม่ฝืนธรรมชาติก็รู้ตามที่เขาเป็นเนี่ย อ๋อมันสุขเนี่ยก็รู้ว่าอ๋อมันสุขทุกข์ทุกข์อ๋อรู้ทุกข์มันก็ทุกข์อย่าเข้าไปเป็นกับมัน รู้มันว่ามันสุขมันทุกข์เนี่ยเป็นอาการเกิดดับ นะมันว่างก็เป็นอาการเกิดดับว่างก็รู้ว่ามันว่าง พอใจก็รู้ว่ามันพอใจไม่พอใจก็รู้ว่ามันไม่พอใจเป็นอาการอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าเข้าไปเป็นกับเขา เนี่ยทำจิตให้เป็นกลางรู้เฉยๆอย่างเดียว เนี่ยตัวตนหมดไป ตัวตนมันก็หมดไปเองมันก็บางไปเรื่อยแล้วตัวตนน้อยลงน้อยลงเพราะอะไรไม่ให้ค่าไม่ให้ราคามัน ถ้าเรามันสุขเราไปสุขกับมันคือให้ค่าให้ราคาแล้วนะไปเข้าไปเป็นพอทุกข์ก็ไม่ชอบแล้วนะผักใสไล่ส่ง อ่ามันก็เนี่ยสุขมันทุกข์ทั้งสองฝั่งทั้งสุขทั้งทุกข์มันเกิดดับเนี่ยไปเอาอะไรกันมันเกิดดับ มันเป็นไตรลักษณ์มันเกิดดับจะไปเอาอะไรกัน นี่ก็รู้เฉยๆนะมันสุขกูก็รู้เฉยมันทุกข์กูก็รู้เฉยๆมึงบ้างกูก็รู้เฉยๆพวกอันนี้มันเป็นอาการหมดนะเนี่ย จนไปเหลือแต่ตัวรู้ไอ้เดียวนะมัน ก็เหมือน มันมันครอบไว้อันเดียวนั่นแล้วก็มัน จะหลุดออกมาของมันเองนะมันหลุดจากที่ครอบมาเองนะมันเมื่อมันแก่จัดมัน ศีลสมาธิปัญญามันเต็มเขาเป็นของเขาเอง ก็เหมือนผลไม้มันหลุดจากขั้วเองนั่นแหละก็แบบเดียวกัน ใครจะมาบังคับให้เขาเป็นได้ เป็นธรรมชาติที่เขาต้องเป็นเองแต่เรามันชอบไปชอบไปยุ่งไปปรุงไปแต่งไปแทรกไปแซงเขามึงจะต้องทำไมไม่เป็นเมื่อไหร่จะเป็น จะวางยังไงจะทำยังไงมันถึงจะวางเนี่ยมันมีแต่ไปแทรกแซงเป็นมีแต่ความอยาก เออมันไม่ธรรมชาติมันเขาเรียกฝืนธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเขาเป็นของเขาเองไม่มีใครบังคับให้เขาเป็นได้ไม่งั้นก็เป็นพระอรหันต์หมดแล้วสิ ถ้าบังคับเป็นได้เอาวางเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยมันก็เป็นพระอรหันต์ทันทีใช่ไหมล่ะใครมันบังใครบังคับมันได้ล่ะเอา มันเป็นธรรมชาติที่เขาจะเป็นของเขาเอง นี่แหละคือธรรมชาติเรียนรู้ธรรมชาติให้มันจบ ใช่ไหมล่ะธรรมชาติภายนอกธรรมชาติภายใน มันก็กลมกลืนเป็นอันเดียวกันธรรมชาติภายนอกภายในมันก็ไม่ไปฝืนธรรมชาติแล้ว กลางวันเขาก็เป็นกลางวันอย่างนั้นกลางคืนเขาก็เป็นกลางคืนอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะทุกสิ่งอย่างสรรพสิ่งทั้งหลายเขาก็เนี่ย จะกระจันเลอะไรเขาก็ร้องไปตามธรรมชาติของเขาเป็นธรรมชาติเนี่ยมันกลมกลืนกันเป็นอันเดียวกันมันไม่ขัดไม่แย้ง มันไม่ไปแก้ไปไขธรรมชาติเห็นไหมนะแต่ก่อนเป็นไปแก้ไขเนี่ยทำไมมันไม่เป็นทำไม จะวางยังไงจะทำยังไงถึงจะวางเนี่ยมันไปยุ่งกับเขามาทั้งนั้นเลย อ่านั่นแหละไปแทรกแซงไป ความอยากนั่นมันไม่เป็นยิ่งอยากยิ่งไม่เป็น ยิ่งวิ่งไปไกลเลยความมันวิ่งตะคุบเงานะวิ่งเท่าไหร่มันก็จับมันไม่ได้สักทีนะ ถ้าหยุดแล้วมันจะจับได้ไงไม่ต้องไปยุ่งกับมันรู้ตามที่มันเป็น รู้ตามเป็นจริงของเขาที่เขามีเขาเป็นอยู่แล้วอย่าไปฝืนธรรมชาติ ยอมรับทุกสรรพสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในโลกธาตุนี้เขาเป็นอย่างนี้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไปแก้ไขไม่ได้ ก็เรียนพระพุทธเจ้าท่านก็มาเรียนรู้ธรรมชาติอันนี้แหละ รู้ตามธรรมชาติตามความเป็นจริงใช่ไหมล่ะ ก็ท่านก็ไม่ได้ไปคิดว่าเห็นว่าจะไปแก้ไปไขอะไรท่านก็บอกแล้วเกิดมาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยไปฝืนธรรมชาติได้เหรอ มันไม่ให้ทุกข์ได้เหรอ ก็ต้องยอมรับเออแก่เกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายก็ต้องยอมรับมันมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโลกเขาเป็นอยู่อย่างนี้แล้วเราจะไปแก้เขาได้เหรอโลกอันนั้นเราไม่ทุกข์ตายเหรอเมื่อแต่จะไปหาแก้ข้างนอกกัน ทำไมไม่แก้ไอ้ตัวที่หลงอยู่ในใจนั่นนะ แก้ตัวที่หลงอยู่ในใจมันก็จบแล้วจะต้องไปวุ่นวายอะไรกับธรรมชาติเขาจะไปแก้อะไรเขาธรรมชาติ ก็เขาเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น เนี่ยมันมัน แสเขาเรียกแสไปหาเรื่อง ไปวุ่นวายแต่ข้างนอกแต่มันไม่ยอมแก้ไอ้ตัวที่แสไปหาเรื่องอยู่ข้างในมันไม่แก้เห็นไหม จะไปแก้ธรรมชาติอย่างนั้นทำไมมันแก่ทำไมมันเจ็บทำไมมันตายทำไมมันไม่มันวางทำไมมันไม่มันเป็นอย่างนั้นทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย ไปรุ่นวุ่นวายแต่เขาทั้งนั้นแต่ตัวนี้ทำไมไม่ย้อนมาดูมันน่ะใครมันไปวุ่นวายอยู่ข้างนอกกับตัวไหน มันออกไปจากไหน เนี่ยก็สาวเข้ามานี่มันก็เห็นแล้ว มันเป็นตัวเป็นตนที่ไหนน่ะ มันก็เป็นอาการทั้งนั้นน่ะ มันมีแต่สมมุติทั้งนั้นนะ พระนิพพานก็เป็นสมมุติ ทุกสิ่งอย่างมันล้วนแต่เป็นสมมุติทั้งนั้นนะ ทุกสรรพสิ่งในโลกเนี่ยมันมันสมมุติทั้งนั้น จะมาเอาอะไรกับมันสมมุติ เขาเป็นอย่างนั้นจะไปแก้อะไรเขาก็ยอมรับตามความเป็นจริงมันก็จบแล้ว เราเห็นถูกเนี่ยเขาเรียกคนเห็นถูกแก้ความเห็นผิดให้มันเห็นถูก แต่ก่อนมันเห็นผิดมันจะไปแก้นู่นจะไปแก้นี่ทำมึงไม่เป็นอย่างนั้นทำมึงไม่เป็นอย่างเมื่อไรมึงจะเป็นให้กูเนี่ยเขาเรียกเห็นผิด แก้ให้มันเห็นถูกแล้วก็โอ้โลกนี้เขาเป็นอย่างของเขาอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ ไม่มีใครสามารถจะไปแก้เขาได้ธรรมชาติอันนี้เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ก็รู้ตามเป็นจริงแค่นี้แก้เนี่ยเขาเรียกแก้ความเห็นผิดให้มันเห็นถูก แล้วใครจะไปทุกข์ล่ะทีนี้ ไม่มีใครไปขั้นธรรมชาติแต่เมื่อเขาเป็นไงก็ยอมรับใครจะไปทุกข์กับเขา นั่นแหละยอมรับตามความเป็นจริงของเขาเห็นไหมภาวนาไปก็เพื่อจะ มันก็แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรมากจะไปทำอะไร จะไปแก้อะไรแก้ไม่ให้แก้เจ็บตายได้ไหมน่ะแก้ธรรมชาติได้ไหม เนี่ยยอมรับตามเป็นจริงเขาเขาเป็นอย่างนั้น แก้ใจที่หลงให้มันรู้ตามความเป็นจริง แก้ความเห็นผิดให้มันเห็นถูกมันก็จบแหละ ก็ไม่ไปย้อนไปแย้งอะไรกับธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่นะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ มีก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นสร้างทุกข์ให้ตัวเองทุกข์ทั้งนั้น ก็ยอมรับตามที่เขาเป็นเขาเป็นไงก็รู้ตามเป็นเขาที่เขาเป็นเนี่ยแก้เขาเรียกว่าแก้ความเห็นผิดให้มันเห็นถูก มันก็จบแล้วจะเอาอะไรมาจากไหนอีกอะ ทุกสรรพสิ่งก็ล้วนเป็นสมมุติแดนโลกธาตุมีแต่สมมุติทั้งนั้น ศีลสมาธิปัญญากับสมมุติกิเลสอะไรก็เป็นสมมุติพระนิพพานอะไรก็เป็นสมมุติหมด ก็ไม่เห็นมีใครได้อะไร จะเอาอะไรภาวนาจะเอาอะไรได้อะไร มันไม่เห็นมีใครได้อะไรสักคนในโลกนี้เกิดมามันได้อะไรล่ะจะแบกสมบัติอะไรไปบ้าง ใครจะแบกไปได้ แม้แต่ร่างกายตัวเองหวงเอาเหลือเกินแท้ๆไม่เห็นมีใครแบกได้ห้ามมันไม่ให้แก่ให้เจ็บให้ตายก็ไม่ได้ ไม่เอาได้อะไรภาวนามาแล้วไม่ได้อะไร พระนิพพานอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นอะไรสักอย่างนะไม่ได้เป็นอะไรไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่าง หมดความมีความเป็น พอเนี่ยเขาเรียกถึงเมืองพอ อ่าก็จบแค่นี้ถึงเมืองพอแล้วเอาอะไรก็มาใส่ก็ไม่เต็มแล้วเนี่ยถ้าน้ำเต็มแก้วแล้วไงใครมาเทใส่มันก็ล้นออกมันไม่เต็มมันพอแล้ว เขาเรียกถึงเมืองพอแล้ว มีแค่นี้ มันไม่ได้มีมากอะไรมันจะไปทำให้มันยุ่งยากวุ่นวายทำให้ของง่ายๆมีก็ทำไปสิ จะไป แส่ไปหาทำแต่ของยากๆอ่านั่นแหละมันก็ทำของยากจนเคยตัวจนไม่ชอบของง่าย จนคนไม่เชื่อว่าอะไรจะมันจะง่ายขนาดนั้น
เขาไม่รู้หลวงพ่อ
อ่ากันนั้นแหละมันไม่เชื่อด้วยรู้เรื่อง
เขาไม่รู้
เออเนี่ย นะเต็มที่เลยวันนี้
เขาไม่รู้
อ่า